อ่ากูเป็นกูเป็นกูเป็นกวางกูเป็นอิมผลา
เออมันต้องเป็นกวาง กวางต้องอยู่เป็นฝูงเว้ยแมน
กูเป็นเลี้ยงผากูต้องอยู่อย่างเลี้ยงผา
เอ้ย
I'm loving it, loving it, loving.
เอ้ยไฮยา ไฮยีน่า
เอ๊ะ
เฮ้ย ไอแมน ไอแมน
อะไร อะไร
สิงโต
เชี่ยมึงดูการไล่ล่านั่นสิวะ
ตา ตา
เอ๊ะ
มึงต้องเห็นว่ากูไม่กล้า
ที่มันโคตรน่ากลัวเลยมุมเนี้ยแม่งน่ากลัวที่แบบล้อมวงเลย
ตาเรืองแสงเราแม่งแบบโผล่มาจากหญ้า <laughs> โคตรน่ากลัวแม่งเหมือนแบบพวกนักล่า
โคตรน่ากลัว อ่ะถ้ากูหายไปขอให้มึงรีบวิ่งเลยนะ
ไปอยู่แค่นั้นแล้วคิงวะ
กูเป็นเพื่อนกับซิมบ้ากูมี connection เป็นสิงโตตัวเมีย
ต้ามึงอยู่ไหนเนี่ย
เจียเตรียมสู้เตรียมสู้
เฮ้ยอะไรนั่นนะตรงนั้นตรงนั้น
เชี่ยมันมีสามตัวมันวิ่งไล่กวางอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิงโตไอ้ตัวเชี่ยแล้ววะ
ไอ้ อันนี้ก็ไม่ใช่ไฮยีน่า สู้มันสู้มัน
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โห โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้
เจ้าป่าเจ้าป่าเจ้าป่าวิ่งเอาเจ้าป่าวิ่งเอาเอา
สิงโตอยู่วะ
อ้า อ้า อ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้า
อ่า
ปวดหน้าเบื่อเลย
โอ้
หลังจากที่ผ่านทุกข์ผ่านหนาวมาเนิ่นนานข้าพเจ้าขอเลือก เส้นทางแห่งสันติ นี่ราชาคนใหม่ถือกำเนิด ไฮยีน่าจะปกป้องเราเหรอ
ไม่กูสิจะปกป้องมึง
อยู่กับมูฟาซ่าลองรีบเดอะคิง
ลอง live the king
แอดอิมพลาโยมิคืออะไรเนี่ย
เอ้ยแล้วบอกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยคืออะไรวะ
มาบอกว่า get away อ่ะเอ้ย คุยแล้วลง
ไปเถอะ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 
ไปไปดีกว่าไปดีกว่าอ่ะ
ไปตาเราไปหุบเขาตัวยูดีกว่า
ที่ว่าการ roleplay แบบไหนกัน มันไม่ได้กันกูออกจากมูฟาซ่า เอ๊ะ
มันวิ่งไล่มาแล้วน่ะ
มันแค่ ทำกูเป็นทหารเหรอ
มันไม่เข้าหรอก
อะไรวิ่งไล่มา
แน่ใจเหรออัดเมื่อกี้มึงมึงเห็นเพื่อนกวางอีกตัวเราไหมแม่งนอนอยู่ข้างๆมูฟาซ่ามึงโดนควายขวิดตายไปแล้วน่ะ
ไม่ มัน มันไม่ได้อยากให้เราออกห่างจากมูฟาซ่า แต่ไอตอนนั้นน่ะมันหิว มันก็เลยเตรียมอาหารก่อนอ้าชิป
โอ้ย
ไปดีกว่าเราไปภูเขาตัวยู
ไปละ กูวิ่งเหมือน
เราต้องข้ามแม่น้ำไหมไม่ต้องหรอกเราเลียบแม่น้ำไปแล้วกัน
วิ่งเหมือนเลียงผาจริงๆ
A few moments later.
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งบอกควายแม่งเป็นบ้า กูว่ามันน่าจะนองเลือดกันเยอะมากเลยตอนเนี้ยแมน
ไม่รู้เราเลือกทางสายกลางต้า
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้ยพวกกูแม่งยังหาพวกกันเองไม่เจอเลยเหรอ ตาระวังระวังโดนกวางดักซุ่มในน้ำด้วย
เฮ้ยยา
ว้า
เดินทางต่อเหย น้ำลึกจ้า เนี่ยโผล่แต่หัวน้ำลึก
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะกิ่งไม้แห้งเหรอ
กิ่งไม้แห้ง
เฮ้ยเบมบี้
เฮ้ยมาจากไหนกันเจ๊แยะเฮ้ย
นอนนอนปุ๊บไม่หาย
ว่าไม่หนีมูฟาซ่ามาแน่เลยเฮียทรงนี้
จริง
เอ้ยเอ้ยหมูเด้ง
กษัตริย์มูฟาซ่าเป็นบ้าไปแล้วไหน
ในหมูเด้ง
ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ
นั่นไงแมนอูเขาตัวอยู่แค่ข้างในเองน้ำตกสวงสวรรค์
เฮ้ยน้ำตกสวงสวรรค์
เราจะข้ามน้ำไหมไปหาหมูเด้ง
ไม่ ไม่
นี่มันมันเดินสายตูดอยู่นู่นอะ
เดียทูเกเตอร์เดียสตองแมน
แวะกินข้าวก่อนแวะเบรกพักเบรกเค้กบ้านสวน
ครับขอบคุณครับ
อย่าหา
อุ้ย
โอ้ยกินกันเยอะจัด
ไปเบรกต่อไปแม่บัวคำ
ไป เดินทาง
ไปไปละพักเบรกเสร็จแล้วไปอู้อู้
เดินทางแบบอิมผลาเฮ้ย หมูเด้งร้องเสียง
แม่แม่อยู่ก่อน
มันหายไปไหนแล้ว
<laughs> อยู่ฟังเสียงหมูเด้งอยู่
เว้อ แล้วทำไมมันสมาชิกเรามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ มาจากไหนไม่รู้เยอะแยะแม่หมูเด้ง
จะว่ายน้ำไปหาหมู เฮ้ย
เฮ้ยหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้ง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 
หมูเด้ง จบ
มามามาหมูเด้ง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 
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เริ่มหมูเด้งแล้ว
ปะปะ
ปะปะ เอโลปะปะ
อ้าวไปแล้วจบโชว์แล้วปะ
ทำไมมีศพยีราฟอยู่ตรงนี้
นะ
ไอ้เฮียหมูเด้งแม่งขำว่ะ
ฝนตกอีกแล้วเอ้ยทำไม savannah ฝนมันตกบ่อยจังวะต้าไหนมึงบอก
อาหารเช้า
ไม่เกินหกสิบมิลลิลิตรต่อปีไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมึงทำอะไรกันนะ
ข้อมูลที่ให้มาอาจจะมั่วนะ
มึงทำอะไร พวกมึงกินศพยีราฟทำไม
อ่าหญ้ามันแทงอ่ะ หญ้ามันแทงยีราฟไงก็เลยเคลียร์ออกให้แล้วตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเบบี้โตขึ้น
โอ้ยแบมบี้
เออ
เอ้า
มึงจะเจอทุกอย่างตอนเดินทางเลย
เอาไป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 กันต่อโอ้ยอะไรฝุ่นตลบวะนะมึงวิ่งฝุ่นตลบจากตรงนู้นเลย
One minute later.
นี่อะไรเนี่ยทำไมมีถนนอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
เฮ้ยซิมบ้าฟอร์มนุษย์ตำนานมนุษย์มีอยู่จริง
มนุษย์มีอยู่จริง
มนุษย์มีจริงอย่างนั้นเหรอ
บ้าถ้าเราตามทางไปเราจะเจอมนุษย์ไหม
มึงดูแมปดิกูว่ามึงไม่น่าเจออะไรนี่สินะน้ำตกสวงสวรรค์
เรามาถึงแล้วเหรอ
เราจะพิชิตยอดน้ำตกนั้นตัวอะไรเดินอ้ยู่บน
อุ ยเชี่ยโคตรสวยเลย
ทำไมน้ำตกเหมือนมีรูเข้าไปข้างในได้เลย
เฮ้ย ถ้ำจระเข้เปล่าระวังนะเว้ย
เฮ้ยมีมีถ้ำอยู่หลังน้ำตก
จริงเหรอกูเฮียกูเห็นกวางวิ่งเข้าไปในน้ำตก
มามาเดี๋ยวเรียกก่อนเรียกก่อน
Baby spawn เฮีย accept
แล้วเขาว่าไง
อุ้ย
เฮ้ย
อะไร
แม่งมี baby spawn กับกู
มันให้กำเนิดเด็ก
ตามึงมีลูกเหรอ
ใช่
แดก
เดี๋ยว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 
เอ้ยไม่ไม่ไม่นี่ลูกกู
นี่ไปไปเข้าไปเข้าไป เราจะไปสำรวจถ้ำใต้น้ำตก
นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกสวงสวรรค์แล้วนะครับ ละอะไร เกิดอะไรขึ้น
แมนซ้ายหรือซ้ายหรือขวาวะโอ้ยโอ้ยไป
เกิดอะไรขึ้น
เออเออ
เป็นเหี้ยกันวะ
ไม่ตายต้าไม่ตาย
อ่ะมึงต้องลอง
โอ้ย
โคตรโคตรมัน
ต้องลองอ่ะ ต้องลอง
เอ้าเฮ้ย
มึงต้องลอง
มึงต้องลองไม่โคตรมัน
มันยังไงอะกูไม่มี stamina
เออแล้วกูกำลังจะจมน้ำตายตอนนี้
โอเคกูนอนอยู่ในน้ำตกละไหนพวกมึงอยู่ไหนกันอะ
กำลังไปรวมตัวที่สะพานอยู่โอ้ยไอตัวเด็กไอไอลูกเด็กต้าลูกมึงเนี่ย
Two hours later.
มาแล้วเดี๋ยวนี่ไม่ใช่พวกมึง
มึงไปรวมกับฝูงไหนเนี่ย
กูอยู่ฝูงอินโดเอ้า
มึงอยู่ไหน
แมน แมน
กูไปอยู่ฝูงอินโดเฉยเลยเอาพวกมึงอยู่ข้างล่างแล้วทำไมกูอยู่ข้างบนอ่ะ
อะไร ทำไมกูไม่เห็นมึงอะ ต้าลงมา
มึงอะขึ้นมาไม่รู้ว่ากูไปสำรวจนอกกำแพงละกูจะไปสำรวจนอกกำแพงนี่ไง
ต้ามาต้า
อิสรภาพ
ไอ้เหี้ยกำแพงมนุษย์
นะ
มีศัตรูอยู่อย่างนั้นเหรอ
มันมีกำแพงมนุษย์สร้างกำแพงไว้กำแพงล่องหนด้วย
อ่ากูแอบ
กำแพงกำแพงมนุษย์คือมนุษย์จับมือกันแล้วก็เรียงตัวเป็นกำแพงเหรอ
อ่า
เออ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 นี่มันที่ราบสูงนี่หว่าไอ้เหี้ยกูน่าจะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ทีแรกทำไมกูถึงมีเห็นกวางอยู่ในน้
เฮ้ย ทำไมมีรูปออกซิเจน
ำเขาว่าไงเนี่ยไม่กูถึงเห็นกวางนอนตายในน้ำคืออะไร
น่าจะขาดอากาศหายใจ
และแล้วออกซิเจนขึ้นมาทำเหี้ยอะไรในเมื่อมัน กูไม่รู้ว่าออกซิเจนแล้วเท่าไหร่
หัวกูโผล่พ้นน้ำอะทำไมออกซิเจนขึ้นอะ
นี่กวางใครอ่ะวิ่งเล่นอยู่ อ๋ออ๋ออ๋อไอ้ที่นี่เลื้อน
นี่มันรั้วไฟฟ้าเหรอ
กู
เฮ้ย
สู่
จะฟ้องเพต้า
เฮ้ย
อิสรภาพ
ไหนอ่ะ
ต้าอิสรภาพไม่มีอยู่จริง
โอ้ย อะไรวะ
เฮ้ยมันตีกูมันตีกูทุกคนกูโดนโจมตี
กวางอะนะ
เออ แล้วมันตีกูทำไมอ่ะเฮ้ย อิช อิช
ลบกินอ่ะ
อิช
นั่นไม่ใช่มึงต้าต้ามึงอยู่ไหนเนี่ย
อิช
อันมึงป่ะน่ะ
อ่ะกู ยืนอยู่เฉย
เอ๊ะ
ๆมึงอยู่ไหนเนี่ย
ต้ามึง มึงหายไปจากแมปเลยต้ามึงโดนบังอยู่
ไม่จริงอ่ะ กูอยู่ กูอยู่ใกล้มึงนะเว้ย
แล้วใครยืนอยู่วะใครกำลังเดินอยู่
กูหรือเปล่า
กระโดด เอ้ยหน้ามึง
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
เก่งไหมวะ
เนี่ยกูเดินมาแล้วเนี่ย
เก่งมากไหมวะเก่งมากไหมวะหนีดิมึง
ถ้าอิสรภาพจอมปลอมต้า
หนีดิมึงไอ้เหี้ยกูอะขี้แค้นกูเด็กขี้แค้น เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
เฮ้ยแถวนี้นี่มัน
มึงว่าหนี
สงบสุขเว้ย
ทำไมถึงมีแค่กวางคืออะไรตัวอื่นมันขี้เกียจเดินมา
ไม่รู้อะ
กลายเป็น
หรือว่ากวางมันกระโดดสูงอยู่ตัวเดียววะ
จะหนีกูไปไหนจะหนีไปไหน
ถ้ากูอยาก
ยินดีไปไหนกวางเอาเฮ้ยกูเหนื่อย กูนั่ง
อัดมึงหยุดไฟก่อนสิ
เฮ้ยมัน ทำไมมันควิกกูว่า
หรือว่าที่นี่กวางมันเดือดวะ ผู้ล่าเลยไม่ค่อยอยู่เราไปรวมตัวกันที่ทางเข้าน้ำตกเราจะดีดตัวเองไป
กูจะนั่งรถไป
แม่เราเจอพาราไดซ์แล้วทำไมเราถึงต้องเดินทางวะ
ตามทางที่มนุษย์สร้างไว้
กูเป็นนักเดินทางอัด
กูไม่ไปหาปลาฉลามหรอกนะเว้ย
เราไม่ไปหาฉลามต้าเราไปหาไอ้ดำๆอ่ะเห็นข้างล่าง
ใช่ต้าเราไปหาสกา
โอ้ ย กูไปเข้า น้ำตกแล้วกัน
ชีวิตของกวางใน savannah หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เหยื่อ แต่จริงๆแล้วกวางใน savannah
เป็นผู้ล่า
มีบทบาทมากกว่านั้นนี่คืออิมพลา อิมพลาไม่ใช่ผู้ถูกล่า แต่เป็นนักล่า พวกมันมีความสามารถในการกระโดดโดยมันสามารถกระโดดข้ามอิมพลาได้หนึ่งตัวมันว่ายน้ำได้ และมันโจมตีได้
เฮ้ย อย่านะเว้ย
อิมพลาสามารถกระโดดจากน้ำตกได้โดยไม่เกิดความเสียหายต้า
นะ
โดดเลย
อยู่ไหนกันอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ตัวอย่างเลยต้า
แม่แม่กู
กระโดดลงมาเลย
โดดลงมาเลยเหรอ
โดดลงมาเลย
เออ
เอ้ย
เออ
<laughs> กินหญ้าแม่งกูเข้าไปในถ้ำนะ
อย่าเพิ่งรออ่านก่อนไปพร้อมกัน
เนี่ยกูอยู่ข้างล่างอะ
เข้ามาในถ้ำอ่ะงั้นเราไปกันเลยป้าตาตาเป้าหมายของเราคือหุบเขาดำๆล่าง
รู้สึกบ้า
ไปเตวิน่าให้พร้อมและโดดไปกันเลย
แบบ
มึงโดดมึงเข้าไปทำไมอ่ะ
โอ๊ะ
มึงจะเข้าไปทำไมวะ มึงลงมาแล้วมึงขึ้นไปกันทำไมวะ
เฮ้ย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 
โอ้ยตามึงไปไหนตามึงไปไกลจังเลย
แมน แมน แมนกูออกนอกเส้นทางแมนแมนกูออกนอกเส้นทางเหรอ
ตา ตากลับมาก่อน
แมนกูออกนอกเส้นทางแมน
ไม่ใช่ทางนั้นตา
แมนกู กูตกแบบแมน
ไปทำเหี้ยกันเอ้า
เฮ้ยแมนมึงรู้ป่ะ
อะไร
ข้างล่างพื้นดินอะของ savannah คือน้ำหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วย
เฮ้ย
ข้างล่างมันเป็นน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยเชี่ยกูตก
ตอนนี้
map แมนเดี๋ยวกูกำลังมุดไปกูกูว่ายน้ำอยู่ใต้ดินเดี๋ยวกูกำลังว่ายไปหามึง
กูต้องเข้าสูตรไหนเนี่ย
เดินเข้าไปโง่ๆเลย แล้วมันก็จะลันออกมา
เดินเข้าไปด้วยสามขา
แล้วทำไมกูเดินเข้ามาโง่แล้วกูมาอยู่ส่วนลึกสุดของถ้ำว้า
เอ้ยไม่แมนกูว่ายไปไม่ถึงกูขาดอากาศหายใจ
กูโดนดีดมาตรงเนี้ยกูโดนดีดมาที่อยู่เก่าเราอ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะเราไปเจอกันใหม่นะอีกสองปี
แมนกูว่ายไปไม่ถึงน้ำอ่ะกูขาดอากาศหายใจอ่ะตอนเนี้ย stamina หมด แต่กูเดินได้ได้ไงวะ
ไปแล้วแมน
เจอกันที่หุบเขาดำ ทุกคน
กำลังจะตายกูกำลังจะตาย
กูคือคนที่ใกล้หุบเขาดำที่สุดไปละ อึบ อึบ อึบ
ฮิปโปสวัมกูเจอมึงฮิปโป
กำลังจะถึงน้ำแล้วเป็นเลือดกูเหลือตาย
อ้าว
อ่าเกิดใหม่เลย
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ตายเฮ้ยแต่สิงโตเกิดข้างกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ตายแต่สิงโตเกิดข้างกู
ต้า run run for your life ต้า run for your life
ไอ้เหี้ยสิงโตไอ้โคตรขี้โกงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมีแท็กป้องกันอยู่บนหัวด้วย มันวิ่งมันวิ่งตามกูมาโอ้ยพระเจ้าล้อเล่นอะไรกับชีวิตกูเนี่ย มันวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ยกูตาย
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นทุ่งโล่งเลยอะแมนโคตรน่าโดนล่า แต่พวกเล่น roleplay มันขี้เกียจมันไม่อยู่อะไรกันตรงนี้หรอกกูรู้พวกเนี้ยอยู่ในจุดเดิมๆอยู่แต่ใน comfort zone เฮ้ยแม่งเกือบถึงแล้ว
แป๊บนึงกูข้ามแม่น้ำอยู่แล้วกูเห็นสิงโตกำลังวิ่งไล่กวางหรือกวางวิ่งไล่สิงโตวะ
อ่าฮะสิงโตอยู่กับกูเนี่ยแหละ
อ้าว
กูเป็นที่อะไรกับสิงโต
คนเท่เขาเล่นช้าง
ช้างแม่งแพงสุดเลยนะ
แล้วก็จระเข้
แล้วก็หมูเด้ง
นั่นแหละ
แล้วตรงหุบเขานั้นมันมีน้ำกินมาวะน่ะ
มีดิ
กูว่าไม่นาน
เนี่ยก็อยู่ตรงแหล่งน้ำไม่ต้องห่วงถ้าเราไม่มีน้ำกินแล้วแค่เงยหน้าขึ้น
เฮ้ยแม่งด่ากันว่าดัมคิงแล้วอะมูฟาซ่ามูฟาซ่าจะโดนกบฏอ่ะ
เฮ้ยในขณะที่เราตามหาความสุขใส่ตัวก็เกิดเรื่องราวใหญ่หลวงขึ้นแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มักล่มสลายในเวลาถัดมา
ต่อไปนี้หุบเขานี้เป็นหุบเขาของกูละ
จะมืดแล้ว
ตอนนี้มาเร็วก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้
ต้ามึงเดินทางบ้างปะเนี่ย
กู
ทำไมกูไม่เห็นมึงขยับเลยวะ
ตอนนี้กูกินข้าวอยู่กูจะตายแล้วเพื่อนช่วงเวลาไอตอนที่ยังสงบสุขอยู่ต้องรีบกิน
เนี่ยมึงเห็นไหมไอ้เส้นที่มันขีดสีดำๆลากไปรอบๆที่เนี่ย เราโดนจับตามองดูอยู่
ใช่ไปจริงๆมันมีตากล้องสารคดีอยู่แถวนี้กูสัมผัสได้บางทีอาจจะอยู่บนฟ้าต้ารีบเดินทางดิ
หิวข้าวแล้วต้า
โอ้กูใช้เวลาสองล้านปีครึ่งไปถึงมึง
โห
ทำไมมึงเหมือนไม่ได้ขยับเลยวะต้า
เออ
กูวิ่งอยู่เนี่ยกูตัวเล็กด้วยกูวิ่งช้า
ตายทำไมวะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูจะได้มุดดินนะการเดินทางมันผิดพลาดอ่ะ
แม่เราต้องรอฝนตกวันน้ำมันเหือด
แล้วแถวนี้มีคน เออ
กูนั่งรอกูนั่งรอในแหล่งน้ำอยู่
อ๋อมันมีเข็มไอ้นี่ด้วยเป็นแบบนาฬิกาบอกว่าฝนจะตกตอนไหนอ่ะ
โอ้กูจะนั่งอยู่ตรงนี้รอฝนตกแล้วก็รอมึงด้วยไอ้ต้า